สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกคนวันนี้นะคะ ร้าน Banana Mint Shop นะคะ ก็จะมารีวิวนะคะ ขนม Turkish Delight นะคะ ยี่ห้อ Hünkar นะคะ Hünkar ตัวนี้ เป็นขนาดมันจะมีสองขนาดนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นขนาด สามร้อย กรัมนะคะ ลูกค้าค่ะ ซึ่งยี่ห้อนี้นะคะก็จะเป็นแบบโฮมเมดนะคะ ลูกค้าค่ะ เขาก็จะผลิตขึ้นใหม่ทุกวันนะคะ เดี๋ยวไปดูว่ามีรสชาติอะไรกันเลยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นรสกุหลาบนะคะ ลูกค้าค่ะ ตัวแพคเกจจิ้งตัวนี้ก็จะเป็นขนาด สามร้อย กรัมนะคะ ก็จะมีสองขนาดนะคะ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมกับ สามร้อย กรัมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะคะ วันหมดอายุนะคะ แล้วก็เป็นส่วนผสมนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีตัวกล่องเล็กนะคะ กล่องเล็กจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ลูกค้าค่ะ ซึ่งตัวยี่ห้อ Hünkar เนี่ยค่ะ เขาจะเป็น เขาจะมี หน้าร้านนะคะ หน้าร้านที่ผลิตขายทุกวันนะคะ เขาเป็นแบบโฮมเมดนะคะ ลูกค้าค่ะ รสชาติเขาก็จะอร่อยมากเลย เขาจะเป็นแบบนุ่มๆนะคะ แล้วก็หอมมากเลยค่ะ หอมกุหลาบมากเลยค่ะ แล้วก็ตัวถัดไปนะคะ ก็จะเป็น อ่า Turkish Delight ไส้พิสตาชิโอนะคะ ตัวนี้ ไส้พิสตาชิโอนะคะ ตัวนี้เป็นขนาด สามร้อย กรัมค่ะ ลูกค้าค่ะ เนี่ยค่ะ สามร้อย กรัมนะคะ ด้านหลังกล่องก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ วันหมดอายุนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมทั้งหมดนะคะ สี่อย่างนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมี อ่า ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ แพคเกจจิ้งเนี่ยค่ะ ก็จะมีสองแบบนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวแรกเนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็นแบบ เป็นแบบ original นะคะ รสชาติก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ค่ะ ลูกค้าค่ะ ไม่ค่อยต่างกันเลยนะคะ ก็จะมีส่วนผสม ก็แจ้งไว้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เป็นแบบ เป็นบูซ่านะคะ ตัวนี้เป็นแพ็ค แพ็คเกจจิ้งของบูซ่านะคะ เพราะว่า สาขานี้เขาจะเป็นสาขาที่อยู่เมืองบูซ่านะคะ ก็เป็นไส้พิสตาชิโอเหมือนกันนะคะ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ก็เหมือนเดิมด้านหลัง อบอกรายละเอียดต่างๆ วันหมดอายุนะคะ ก็ส่วนผสมต่างๆนะคะ ค่ะตัวถัดมานะคะก็จะเป็น Turkish Delight นะคะไส้เฮเซลนัทนะคะ สอดไส้เฮเซลนัทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีขนาด สามร้อย กรัมขนาดเดียวนะคะลูกค้าค่ะ นี่ค่ะด้านหลังก็จะ มีแจ้งนะคะวันหมดอายุนะคะ แล้วก็รายละเอียดส่วนผสมต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ ขนาดสามร้อยกรัมนะคะก็จะมีสามรสนะคะ เฮเซลนัทพิสตาชิโอแล้วก็ รสกุหลาบนะคะลูกค้าค่ะ แล้วก็ขนาด เล็กหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมก็จะมี กุหลาบนะคะกับ พิสตาชิโอนะคะสองแบบนะคะ แล้วสองตัวนี้ตัวนี้เนี่ยตัวโคชคาเนี่ยมันมันก็จะอร่อยนะคะตัวตัวนี้มันก็จะเป็นแบบนิ่มๆเป็นแข็งๆนิ่มๆนะคะแต่ตัวนี้เนี่ยตัว ของตัวบูซ่านะคะของฮุน Hünkar เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นแบบนุ่มๆนะคะเป็นแบบนุ่มๆแล้วก็กลิ่นหอมนะคะ ก็คืออร่อยพอๆกันเลยนะคะตัวนี้ก็จะ ตัวตัวตัวนี้นะคะตัวเยลลี่ตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นแบบแข็งๆนะคะตัวนี้มันก็จะแข็งเนี่ยแข็ง ก็จะแข็ง แต่ว่าตัวนี้มันก็จะเป็นแบบนุ่มๆแบบซอฟต์ๆนุ่มๆนะคะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ นุ่มมากค่ะค่ะ หอมมาก นุ่มมากนะคะ ชอบมากชอบมาก
Wow.